คนระวังนะครับต้องมีเรื่องแน่ๆเลยฮะระวังฮะหมดปาราเมตระวังไอ้เป๋อยู่ในปลาโอ๊ปไอ้เป๋ทุกคนหาที่กำปังเร็วคุณรักษาแขกแขกเป๋อย่ายิงนี่ฉันเองนะเป๋บันเมายาไม่ฟังใครเท่านั้นนะฮะหลบครับนั่งรถไฟหลบฮะโอ้ยโอ้ยหมดกระชากแขนฉันถ้าหลบได้เป๋เห็นฉันแล้วเขาไม่ยิงหรอกน้อยไปเลยฮะทุกคนหมอบเลยที่กำบังนะครับนั่นนั่น มันถือปืนวิ่งออกมาจากป่าเลยเฮ้ยเป๊ะนี่ปล่อยไปนี่อยไปนีโอ๊ยไอ้นี่ปลอดอานนักรางวัลสั่งสายแท้ๆที่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆช่วยกันยิงต่อโต้เร็วหมพลวัดแล้วหมดพลวังเบ๊ให้ทุกคนก้มลงอย่าออกมาครับท่านผมซัดไปก่อนแล้วครับท่านอย่า รถทับท่านตะกายดีกักดเข้าไปในป่าแล้วฝากไว้ก่อนแล้วจะมาเอาคืนโดยเฉพาะไอ้ร้อยโทกับนังครูใบเตยสายดีนะนังน้องอ้อมโอราณอีกคนนึงพวกนี้ต้องตายหมดแต่ตอนนี้ต้องถอยก่อนไวน้ผมจะจัดกำลังออกตามล่ามาโดนนี้แหละหมดพลวัตผมใช่สาพจน์